หรือบางทีนะครับก็จะแบบมีแบบชูสองนิ้วน่ารักน่ารักหรือว่าจิ้มแก้มอะไรประมาณแบบนี้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของผลงานน้องไบร์ทนะครับว่าตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมาเนี่ยน้องไบร์ทมีผลงานอะไรบ้างนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่าน้องไบร์ทเนี่ยคือใครน้องไบร์ทนะครับก็คือพระเอกจากซีรีส์คั่นกูเพราะเราคู่กัน 2gether the Series ครับหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามของสารวัตรนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยอาร์มได้รวบรวมมาแล้วนะครับว่าผลงานของน้องไบร์ทเนี่ยมีอะไรบ้างนะเรียกได้ว่าคลิปเดียวเนี่ยข้อมูลอัดแน่นเต็มๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับน้องไบร์ทกันดีกว่านะครับว่าน้องไบร์ทเนี่ยคือใคร น้องไบร์ทนะครับหรือว่าชื่อจริงวชิรวิชญ์ ชีวอารีครับเกิดเมื่อวันที่
Okay.
27 ธันวาคม พศ 2540 ขณะนี้อายุ 22 ปีแล้วนะครับ ส่วนสูงนะครับ 183 เซนติเมตรและน้ำหนัก 74 กิโลกรัม เรียกได้ว่าหุ่นดีมากๆเลยนะครับ น้องไบร์ทนะครับเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ตอนอายุ 15 นะครับ เมื่อเทียบปีแล้วเนี่ยก็คือปี 2013 นั่นแหละ เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ผลงานของน้องนะครับก็จะเริ่มที่ปี 2013 นี้นะครับ โดยในผลงานแรกของน้องนะครับก็คือการเป็นพิธีกรครับในรายการ Strawberry Club Cake ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอาจะบอกว่ารายการนี้เขามีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ชื่อรายการ Strawberry Cheesecake ครับ แต่ตอนนั้นยังเป็นพิธีกรผู้หญิงหมดเลย เมื่อรูปแบบรายการเปลี่ยนไปนะครับ โดยการเพิ่มพิธีกรชายขึ้นมาอีก 4 คน หนึ่งในนั้นก็คือน้องไบรท์ของเราเนี่ยแหละครับทำให้เขาต้องเปลี่ยนชื่อรายการเป็น Strawberry Club Cake ครับแต่ก่อนที่จะมีรายการนะครับเขาก็มีซีรีส์สั้นๆนะครับทั้งหมด 8 ตอนด้วยกัน ชื่อว่า The Beginnings ครับ ก็ได้พี่ยงทรงยศนะครับ แล้วก็ทีมนาดาวบางกอกมาช่วยกำกับดูแลด้วยนะครับ ซึ่งผู้กำกับเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยน้องก็จะมีคำพูดติดปากนะครับว่าโทษโทษโทษ
โทษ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 
หรือบางทีเขาก็จะแบบมีแบบชูสองนิ้วน่ารักน่ารักหรือว่าจิ้มแก้มอะไรประมาณแบบนี้ครับแต่เขาบอกว่าน้องไบร์ทเนี่ยมีความตั้งใจในการทำงานมากๆเลยนะครับ ก็ไปดูได้นะครับซีรีส์ชื่อว่า The Beginning ตอนที่ 3 และก็ 4 นะครับ รัก100เมตร Run Lover Run นะครับ ก็ไปติดตามผลงานของน้องได้เนาะในปี 2013 นี้นะครับน้องก็ยังมีผลงาน MV อีก 2 ตัวด้วยกันคือเพลง The Beginning ครับก็คือเป็นเพลงเปิดตัวรายการนั่นแหละทำให้น้องเนี่ยก็อยู่ใน MV นี้ด้วยนะครับและอีกหนึ่ง MV เลยถือว่าเป็น MV แรกเลยนะครับที่น้องเนี่ยเป็นพระเอกของ MV ด้วยนะครับก็คือเพลงกอดไม่ได้ของ Bedroom Audio นะครับซึ่ง MV นี้เนี่ยก็เล่นคู่กับฝนฮอร์โมนด้วยนะครับมาต่อกันที่ปี 2014 นะครับน้องก็ได้รับเล่นละครสั้นนะครับในรายการบันทึกกรรม ชื่อตอนว่ายอดมนุษย์ธรรมดาครับน้องก็ได้รับบทบาทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเต่านะครับเป็นเด็กนักเรียนอยู่นะครับต่อมาที่ปี 2015 นะครับมีการถ่ายทำละครเรื่องเฮฮาเมียนาวีนะครับแต่ว่าเรื่องเฮฮาเมียนาวีนี้เนี่ยจะไม่ได้ on air ใน ช่วงปี 2015 นะครับ ต่อมาที่ปี 2016 นะครับ น้องก็มีผลงานเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องนะครับ ชื่อเรื่องว่า Love Say Hey อยากเซว่ารักเธอนะครับ โดยน้องเนี่ยรับบทเป็นเต้นะครับ ก็ยังคงเป็นนักเรียนอยู่เนาะ ก็ใส่ชุดนักเรียนอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นเกี่ยวกับเด็กนักเรียนนะครับที่ไม่สมหวังในความรักสักทีนะครับ เขาก็เลยคิดว่าโอเค ต่อไปเขาจะไม่มีแฟนและจะให้เวลากับเพื่อนเต็มที่นะครับ แต่ก็มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในเรื่องก็ต้องไปติดตามกันนะครับ จะเห็นได้ว่าน้องไบร์ทเนี่ยได้รับบทบาทเป็นนักเรียนหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอาร์มขอเบรกตรงนี้แป๊บนึงแล้วก็คุยเกี่ยวกับประวัติการศึกษาของน้องสักเล็กน้อยนะครับ น้องไบร์ทนะครับตอนเด็กๆเนี่ยตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมนะครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสุธีธรจังหวัดนครปฐมนะครับเนื่องด้วยว่าน้องไบร์ทเนี่ยเป็นคนนครปฐมตั้งแต่เกิดนะครับก็เลยเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตอนม.ต้นก็ไปเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับและตอนม.ปลายเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่ 76 นั่นเองครับสำหรับชีวิตมหาวิทยาลัยของน้องนะครับก็เคยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษนะครับที่อาร์มใช้คำว่าเคยเนี่ยเพราะว่าเหมือนเป็นข้อมูลที่มันไม่ค่อยอัปเดตแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยน้องก็ให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้เนี่ยเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพกล้วยน้ำไทยนะครับสาขา Marketing หลักสูตรนานาชาตินั่นเองครับกลับมาที่ผลงานของน้องนะครับในปี 2017 นะครับน้องก็มีผลงานทางด้านละครนะครับโดยเล่นละครเรื่องรูปทองครับได้รับบทบาทเป็นเอกรัฐนะครับแต่ว่าในเรื่องเนี่ยอาร์มก็เห็นเขาเรียกกันว่าเอกเฉยๆนะครับก็ใครที่อยากจะไปติดตามน้องเนี่ยก็ไปสามารถดูได้ที่ EP ที่ 6 นะครับตอนย่อยที่ 4/5 นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมอุดหนุนอาหารร้านเราใหม่นะครับ
นอกจากนี้นะครับในปี 2017 เนี่ยน้องก็มีผลงานเดินแบบด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดเด่นๆเลยก็จะเป็น Retro Projects Autumn Winter 2017 นะครับมาต่อกันที่ปี 2018 กันดีกว่านะครับอาจจะบอกว่าปีนี้เนี่ยน้องมีผลงานทางด้านซีรีส์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเริ่มจากเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่อง ICU ฉันรักทะเลที่มีเธอนะครับ Sea ที่แปลว่าทะเลเนาะเรื่องนี้เนี่ยน้องเล่นคู่กับแพตตี้อังสุมาลินนะครับถือว่าเป็นบทที่เด่นมากๆถือว่าเป็น key ของเรื่องเลยนะครับข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าน้องเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าปีเตอร์นะครับแต่พออาร์มดูครบจบทั้งเรื่องแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อเพตันมากกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยว่าอาร์มทำไมถึงคิดแบบนั้นนะครับก็สามารถไปติดตามน้องได้นะครับที่ซีรีส์เรื่อง ICU ฉันรักทะเลที่มีเธอครับนอกจากนี้นะครับน้องก็ยังไปปรากฏใน MV ของส้มมารีนะครับเพลงห่างคิดถึงซึ่งเป็นเพลงประกอบละคร ICU เรื่องนี้ด้วยนะครับ True for You จะมีรายการชื่อว่าซุปตาพาทัวร์ได้เชิญน้องไปเป็นแขกรับเชิญในเทปหนึ่งด้วยนะครับก็ไปติดตามดูกันได้นะอาร์มรู้สึกว่าเทปนี้น้องก็น่ารักมีความเป็นตัวเองนะครับไปเที่ยวแบบชิลๆนะซีรีส์เรื่องต่อมานะครับคือเรื่อง Love Song Love Series ตอนเราและนายนะครับ เรื่องนี้เนี่ยน้องเล่นเป็นชื่อไบร์ทนะครับชื่อตัวเองนั่นแหละครับจะเป็นเกี่ยวกับแบบเป็นนักศึกษาเฟรชชี่นะครับไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้เนาะน้องก็เล่นเป็นตัวเด่นพอสมควรนะครับแต่ด้วยที่เรื่องนี้เนี่ยมีคู่หลายคู่เนาะก็เลยแชร์ความเด่นกันออกไปนะครับแต่ก็ถือว่าน้องเนี่ยมีความเด่นพอสมควรเลยแหละในเรื่องนี้เนี่ยน้องเฟยจากรายการโตแล้วก็มาด้วยนะครับแต่ว่าเจอกันแค่ซีนเดียวเองอาร์มก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่ได้สนิทกันจากซีรีส์เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ ซีรีส์เรื่องต่อมานะครับคือซีรีส์ที่มีชื่อว่า Social Death Vote นะครับเรื่องนี้เนี่ยน้องเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเดย์นะครับอันนี้ก็เป็นนักเรียนอีกแล้วนะครับเป็นมัธยมปลายเนาะก็จะออกแนว bad boy หน่อยๆคาสโนวานิดๆนะครับก็พลิกบทบาทพลิก character ไปเหมือนกันนะดูน้องได้นะครับตั้งแต่ episode ที่4นะครับตอนย่อยที่5/5แล้วก็ episode ที่5และ6นะครับจนจบเรื่องเนาะจริงๆแล้วค่ะน้องให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าถ้าเกิดบทบาทที่อยากจะเล่นเนี่ยอยากเล่นเป็นบทบาทแบบไหนนะครับน้องก็บอกว่าอยากจะเล่นเป็นประมาณแบบเป็นโจ๊กเกอร์ออกจิตๆนิดๆอะไรประมาณแบบนี้นะครับซึ่งน้องก็ได้ improvise ไว้แบบดีมากๆเลย
ซีเรียสอะไรนักหนาวะ คิดว่าคนอย่างมึงเนี่ย จะรอดกูอะ
ซีรีส์เรื่องต่อมานะครับคือ Love Song Love Series ตอนจะรักหรือจะร้ายนะครับอันนี้นะครับน้องก็รับบทบาทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเต๋อนะครับเป็นติวเตอร์นะเรียนเก่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะครับเล่นคู่กับน้องลิลลี่เดอะเฟสนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นซีรีส์ที่มีความกุ๊กกิ๊กนะครับเบาสมองใสๆนะครับดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยซีรีส์เรื่องต่อมานะครับคือ Love Song Love Series ตอนก็เคยสัญญาครับในเรื่องนี้เนี่ยน้องได้รับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเคนนะครับเล่นคู่กับน้องเฟยรายการโตแล้วนะครับเล่นเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็จีบผู้หญิงคนเดียวกันนะครับจะบอกว่าน้องไบรท์กับน้องเฟยเนี่ยเข้าซีนด้วยกันบ่อยมากๆเลยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะสนิทกันจากซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยแหละครับโอ้โหแค่ปี 2018 ปีเดียวเนี่ยน้องเล่นซีรีส์ไปถึง 5 เรื่องเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีผลงานทางด้านมิวสิกวิดีโออีก 2 MV ด้วยกันนั่นก็คือเพลงเอาไหมของสิงโตนำโชค featuring กับพี่ตู่นพธรนะครับและอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงร้องไห้คนเดียวของมูซูนะครับจะบอกว่าท้าย MV ของร้องไห้คนเดียวเนี่ยน้องร้องไห้แบบพรั่งพรูมากๆเลยนะครับเป็นซีนอารมณ์ที่แบบ คือเห็นแล้วยังไงก็ต้องสงสารน้องมากๆครับก็ไปติดตามดูกันได้นะครับและผลงานเดินแบบเด่นๆอีกหนึ่งงานนะครับนั่นก็คือ Painkiller Air Fashion Week for Winter 2018 นะครับงานนี้เนี่ยน้องเป็นคนเดินเปิดด้วยนะครับ มาต่อกันที่ปี 2019 นะครับ น้องมีผลงานทางด้านละครนะครับ เรื่องก่อนอรุณจะรุ่งนะครับ แสดงเป็นอโนไทยตอนโตนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าแสดงเป็นอโนไทยตอนโตเนี่ย เพราะฉะนั้นน้องก็จะออกมาใน EP หลังๆหน่อยนะครับ ใกล้จะจบเรื่องแล้วแหละ โดยถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะไปย้อนดูนะครับ ก็ไปดูที่ EP 14 นะครับ ตอนย่อย 4/5 ไปจนจบเรื่องเลยนะครับแต่ถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะออกมา EP หลังๆแล้วนะครับ แต่ถือว่ามีความสำคัญกับเรื่องมากๆนะครับ เพราะถือเป็นไคลแม็กซ์หนึ่งเลย เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอโนไทยนะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยจะดราม่ามากๆนะครับ โดยอโนไทยเนี่ยตอนเด็กๆเขาจะโดนปลูกฝังและสั่งสอนมาเป็นอย่างดีนะครับ ตอนโตมาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่พูดเพราะมากๆนะครับ และคำว่าครับของน้องเนี่ยคือฟังแล้วแบบฟินมากๆเลยนะครับ
อโนขอโทษที่พูดทะลุกลางป้องนะครับยายสอนไม่ให้พูดแซงคนครับ อโนขอโทษป้าปูนะครับ อโนไทยของยาย อรุณฉายของแม่นะแม่นะ
เรานี่มัน
เรื่องต่อมาเนี่ยก็ยังเป็นละครนะครับ ชื่อเรื่องว่าเฮฮาเมียนาวีนะครับ คุ้นๆกันไหมครับ คือน้องเนี่ยเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าพลทหารไบรท์นะครับ ก็คือเล่นเป็นทหารเรือนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยถ่ายทำไปตั้งแต่ปี 2015 แล้วนะครับ ที่อาร์มเคยบอกไปนะ คิดดูสิว่า 5 ปีกว่าจะได้มา on air นะครับ ตอนนั้นน้องก็ยังเด็กๆอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้รับบทบาทอะไรมากมายนะครับ ต่อมาเป็นซีรีส์นะครับ ชื่อซีรีส์ว่ายุทธการปราบนางมารนะครับ โดยอันนี้เนี่ยก็ได้รับเป็นรับเชิญนะครับ ชื่อว่าตัวโน้ตนะครับ จะมาใน EP ที่ 8 และ EP ที่ 9 นะครับ ต่อมาเป็นผลงานซีรีส์ครับ ซึ่งจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เพราะหลายๆคนก็รู้จักน้องจากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ คือ My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉินนะครับ น้องเล่นเป็นหมอเป้งตอนวัยรุ่นนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คือน้องบอกว่าตอนที่ on air ไปเนี่ยยอด IG เนี่ยแบบ follow แบบพุ่งมากๆเลยนะครับ
คนฟอร์เข้ามาเยอะมากๆเลยครับ
ใครอยากจะกลับไปดูน้องเนี่ยก็ไปดูได้ที่ EP ที่ 1 นะครับ ตอนย่อย 1/5 และ EP ที่ 3 นะครับ ตอนย่อย 3/5 นะครับ
Okay.
เป็นจุดเปลี่ยนของหมอเป้งด้วยนะครับ ว่าทำไมหมอเป้งถึงให้ความสนใจ ให้ความสำคัญกับคนไข้มากๆนะครับ ผลงานต่อมานะครับก็คือการเป็นพิธีกรรายการโตแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วรายการโตแล้วเนี่ยเขามีมาแล้วถึง 4 ปีด้วยกันนะครับ แต่น้องไบร์ทของเราเนี่ยเพิ่งเข้าไปเมื่อปี 2019 นะครับ โดยรูปแบบรายการเนี่ยก็จะเป็นพิธีกรชายทั้งหมด 4 คน ออกไปทำภารกิจตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ใครทำภารกิจไม่สำเร็จก็จะถูกทำโทษนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยอยากติดตามดูน้องไบร์ทนะครับ ก็ดูได้ตั้งแต่ EP ที่ 135 จนถึง EP ที่ 182 ครับ จะยกเว้น EP ที่ 136 137 170 และ 171 นะครับ EP ที่ 136 กับ 137 เนี่ยจะไม่มีน้องนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ่ายทำไปตอนที่น้องไบร์ทยังไม่เข้ามานะครับ และ EP ที่ 170 กับ 171 เนี่ยตอนนั้นคิดว่าน้องน่าจะติดภารกิจนะครับ เลยไม่สามารถไปร่วมทริปเพื่อถ่ายทำรายการได้นะครับ ซึ่งรายการนี้นะครับก็มีเทปสุดท้ายคือ EP ที่ 182 นะครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะว่ารายการนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับ แต่เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ น้องไบร์ทก็ได้ทวีตว่า อยากไปเที่ยวพร้อมแฮชแท็กโตแล้วต้องมีซีซั่น2แล้วนะครับ ก็ทำให้เกิดการรีทวีตแบบเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เกิดแฮชแท็กโตแล้วต้องมีซีซั่น2แล้วกับแฮชแท็กโตแล้ว GMM 25 Comeback นะครับ เพื่อเป็นการปลุกกระแสนะครับ แล้วก็ให้ผู้ใหญ่มาเห็นนะครับ เผื่อว่าเขาจะเอาไปทำเป็นซีซั่น2ก็ได้นะครับ
Okay.
ก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อไป แต่เราเมียสารวัตรทั้งหลายนะครับ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีรายการอีกเนี่ย ก็อยากจะให้เชิญน้องวินเมธาวินไปเป็นพิธีกรด้วย หรือว่าไปเป็นแขกรับเชิญด้วยอะไรประมาณแบบนี้นะครับ ก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปนะครับมาดูผลงานทางด้านมิวสิกวิดีโอบ้างดีกว่านะครับ น้องได้รับเลือกเป็นพระเอก MV อีกแล้วนะครับ ในเพลงคนเดิมของพี่นิวนภัสสรนะครับ หรือว่านิวจิ๋วของเราเนี่ยแหละ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามาร้องเดี่ยวนะครับ ก็จะเป็นพี่นิวร้องคนเดียวนะครับ ซึ่งจะบอกว่า MV นี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็คาแรคเตอร์ของพระเอก MV เนี่ยเข้ากับน้องมากๆเลย จะเป็นแบบประมาณว่าผู้ชายหล่อๆ เท่ๆเซอร์ๆครับ แล้วก็ถือกล้องฟิล์มตัวหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปผู้หญิงอะไรประมาณแบบนี้ครับ ซึ่งอาร์มว่าแบบเข้ากับคาแรคเตอร์ของน้องมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีร้อง cover เพลงด้วยนะครับ ในโปรเจกต์ Song After Six นะครับ เพลงที่น้องเอามา cover นะครับ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 เพลงด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเพลง Good Morning Teacher ครับ เพลง Please ครับ เพลงภาพจำ เพลงคืนจันทร์ แล้วก็เพลงเปราะบางนะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ ไปปั่นวิวให้น้องหน่อยละกันนะครับ ส่วนเรื่องงานเดินแบบนะครับ ก็มีเด่นๆอยู่ 1 งานนะครับ นั่นก็คือ Leisure Projects นะครับ ที่งาน Bangkok International Fashion Week 2019 นะครับ มาต่อที่ปีนี้นะครับ หรือว่าปี 2020 นั่นแหละนะครับ น้องมีผลงานที่สร้างชื่อแบบพลุแตกมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการเป็นพระเอกซีรีส์คั่นกูเพราะเราคู่กัน 2gether the Series ครับ หรือว่าเป็นนิยาย 2 เล่มด้านหลังของอาร์มนี่แหละนะครับ แต่มาในรูปแบบของคนแสดงนะครับ เรียกได้ว่าแบบสารวัตรนี่ถูกใจใครหลาย ๆ คนมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นสามีแห่งชาติเลยก็ว่าได้นะครับและอาร์มก็เชื่อว่าคนที่ดูคลิปอยู่ในขณะนี้ครับ ก็เป็นทีมเมียสารวัตรกันแน่นอนเลยใช่ไหมครับ เพลงประกอบซีรีส์ชื่อว่าเพลงติดกับนะครับ น้องก็อยู่ใน MV นี้ด้วยนะครับ ก็ไปติดตามดูกันได้นะครับ มาดูถึงเรื่องงานอดิเรก แล้วก็เวลาว่างของน้องกันดีกว่านะครับ ว่าน้องเนี่ยว่างๆทำอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นกีฬานะครับ น้องก็ชอบเตะบอลครับ ต่อยมวย ความสามารถทางด้านดนตรีเนี่ยน้องก็จะเล่นกีตาร์เป็นนะครับ แล้วก็ตีกลองเป็นนะครับ ชอบฟังเพลงนะครับ เวลาว่างๆ แต่เพลงส่วนมากก็จะฟังเพลงเป็นแบบ เพลงสากลมากกว่านะครับน้องเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยมีโอกาสนะครับน้องก็อยากจะทำงานเพลงมากกว่านะครับอยากเป็นนักร้องนะครับอยากมีผลงานทางด้านงานเพลงนะครับแต่เมื่อโอกาสได้เข้ามาเป็นดาราเป็นนักแสดงก่อนก็รับโอกาสนี้ไว้ก่อนนะครับอนาคตสามารถมีงานทางด้านงานเพลงได้ก็อยากจะทำนะครับซึ่งก็ขอดีใจกับน้องด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องก็มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะครับชื่อเพลงว่าขั้นกูนะครับแล้วก็ออก
ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก
แล้วก็ยังมีอีกเพลงหนึ่งนะครับที่เห็น list ออกมาแล้วนะครับว่าน้องเป็นคนร้องก็คือตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหมนะครับอาคิดว่าเพลงนี้น้องก็ร้องเหมือนกันแต่ว่าต้องรอไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับน่าจะให้เข้ากับซีรีส์นะครับว่าจะเป็นช่วงไหนแล้วเขาก็อาจจะปล่อยออกมาให้เราได้ฟังกันนะครับก็ติดตามชมกันต่อไปว่าจะมี MV ให้เราชมด้วยไหมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับไทม์ไลน์ผลงานในวงการบันเทิงของน้องไบรท์อาร์มเนี่ยพยายามหาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์หรือว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับและถ้าเกิดอาร์มเนี่ยทำผิดพลาดประการใดหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนอัปเดตเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้ลากันไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ารับรองว่าจะนำเรื่องราวแบบนี้มาฝากกันอีกแน่นอนก่อนจากการอยากให้อาร์มทำอะไรคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้อาร์มด้วยนะครับไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
วันนั้นเธอยังไม่เคยและฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไง จะหยุดตัวเองทำไม